สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำปลากระพงนึ่งบ๊วยหรือแป๊ะซะนึ่งบ๊วยค่ะ ค่ะ ก็จะมีปลากระพง ใบมะกรูด ตะไคร้ ใบขึ้นฉ่าย ขิงซอย บ๊วยดอง เกลือ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส เหล้าจีน เห็ดหอม กระเทียม พริกชี้ฟ้า ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาบั้งปลานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ เอาเกล็ดออกเรียบร้อย เอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาบั้งปลาค่ะ ให้หั่นแบบนี้นะคะ หั่นลงไปตรงๆ แล้วก็เฉียงมาแบบนี้ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ หั่นลงไปก่อน แล้วก็เฉียงมีดนะคะ เฉียงให้ให้เป็นแบบนี้นะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นั้นเราจะมาตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ เกลือค่ะ เราจะเอาปลามาลวกนะคะ ดับคาวปลานะคะ ค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ จากนั้นทุบตะไคร้ค่ะ รองไว้นะคะ เราจะเอาปลามาวางลงตรงนี้นะ เตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาไปลวกค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราจะนำปลาลงลวกค่ะ แค่นี้ค่ะ นำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะวางลง ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปนึ่งค่ะ ค่ะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะนำปลามานึ่งค่ะ เราจะนึ่งแค่สิบนาทีนะคะ ไฟแรงค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำผักชีนะคะ ใบขึ้นช่ายนะ ต้นหอมมาหั่นค่ะ หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ท่อนยาวหน่อยนะคะ ท่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้นำเห็ดมาหั่นค่ะ หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นกระเทียมทุบค่ะ เอาพอแตกนะคะ พริกเราก็จะซอยแบบนี้นะคะ ส่วนขิงนี่เราใช้ขิงอ่อนนะคะ ซอยแบบนี้ค่ะ ส่วนบ๊วยให้เรา กดให้แตกค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็นึ่งมา สิบนาทีค่ะ นี่ก็คือสุกดีแล้วนะคะ ถ้าไฟแรงก็ไม่ต้องถึงสิบนาทีนะคะ ปลาสุกง่ายนะ ประมาณเจ็ดนาทีถึงสิบนาทีนะคะ นี่ก็คือสุกแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นนำลงค่ะ ค่ะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ ปรุงเครื่องค่ะ บ๊วยค่ะ บ้านติดถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถดังนะ กระเทียมค่ะ เห็ดหอมค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ เหล้าจีนค่ะ เกลือป่นค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ขิงค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำส้มลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยพอ รอให้เดือดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นชิมดูรสชาติค่ะ เขาก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ค่ะ จากนั้นพอแค่นี้ค่ะ นำไปราดใส่ตัวปลาเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นตักราดใส่ตัวปลาเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ ใบขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกต้นหอมนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ปลากระพงนึ่งบ๊วยหรือแป๊ะซะนึ่งบ๊วยเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ